ซ่าซ่า
อ่ะ
ใช่
อ่ะน้องอิมพอร์ตยื่นหน้าไปอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่นะสามสองหนึ่ง import จัดไปเลยนะโอเคนะพร้อมนะให้ได้สติก่อนโอ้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 โอเคมาหนึ่งสองสาม
นั้นนั้นไม่ใช่แข่ง
ไม่รู้ว่ามันจังหวะมันมีการสนใจก่อน ไม่น่าเชื่อพอเมื่อกี้จะเริ่ม import ถามว่าให้พูดว่าอะไรครับซ่ามีดีอ่าเมื่อกี้มันจะมีเพลงร้องคือ import ตามเพลงได้เลยพร้อมไหมฮะพร้อมนะเอาให้เต็มที่ import พี่ไฮพี่เจรอชีอยู่หนึ่งสองไป น้องต้นชมหน่อยชมหน่อยเออให้ผ่านไหมพี่ไฮพี่เจน
ผ่านผ่าน
ผ่านครับผ่านครับเดี๋ยวเราให้พี่ไฮพี่เจนมอบเสื้อให้กับพี่นะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอเคอ่ามาประกบเลยครับประกบเลยคนแรกน้องอิมพอร์ตได้ไปนะฮะเสื้อประพันธ์ลายเซ็นซ่ามีดีเย้ขยับไปนิดนึงนะครับโอเคเอาต่อไปขออีกหนึ่งคนเลยใครอยากขึ้นมาขออีกหนึ่งคนเดี๋ยวทีมงานมองเลยนะใครอยากขึ้นอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคเรียบร้อยครับผมไม่ต้องวิดีโอโอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอิมพอร์ตด้วยครับเยี่ยมเดชะบุญว่าเป็นอิมพอร์ต
ครับ
ถ้าเอาน้องคนนั้นนี่ผมจะพายืนตัวเท่านี้อ่ะตอนนี้เราได้มาได้อีกหนึ่งคนครับเชิญเลยครับ
เย้โอ้
เย้
สวัสดีครับ
หนูเมื่อกี้อิมพอร์ตวางได้อย่างรุนแรงมากหนูไม่ต้องสนใจเอาเป็นสไตล์ของเราเองนะชื่ออะไรครับก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อย
ครับทีม
ทัพทิมโอเคทัพทิมอยู่มอะไรนะมสี่แล้วอ่านิดนึงชอบอ๋อฝึกร้องเราชอบร้องเพลงอ่ะมาทัพทิมพี่ให้อื่นมีเวลาให้เหมือนกันขอซ่าดูดีทัพทิมพร้อมไหมครับ
สร้างไม่ดี
เออดูดีแต่ไม่ใช่อันนี้ถ้าซ่ามีดีคือโอชิซ่ามีดีโอเคไหมพร้อมแล้วนะหนูใส่หน้ากากเลยก็ได้เอาสบายๆพร้อมนะครับถ้าพร้อมหนึ่งสองสามอ่าเยี่ยมเฮ้ยมันเริ่มเป็นสไตล์ของทัพทิมเลย
สไตล์เลย
ใช่ซ่ามีดีอย่างนี้พี่ไฮพี่เจให้ผ่านไหมครับ
ให้ครับขอดู
อ้าว ว่า
มีความกล้าซ่าและแข็งแรง
มาครับที่นี่มอบให้พี่แขกพิเศษมอบให้กับน้องทัพทิม เยี่ยมมากทัพทิมถ่ายรูปเลยครับเอาละครับตอนนี้เราจะเหลืออีกหนึ่งคนเดี๋ยวโบจะลงไปหาด้านล่างเลยดีกว่าใครใครเดี๋ยวทีมงานมองหาเลยเดี๋ยวผมลงไปหา เอาอีกเหรอ เดี๋ยวผมเล็งไว้ก่อนเตรียมตัวนะ โอเค อ่ะไปตรงไหนดีครับทีมงานลองมองเลย โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณน้องทัพทิมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องทัพทิมด้วยนะ โอเค ตอนนี้ครับขอหนึ่งคนเดี๋ยวผมลงไปหาเลยตรงไหนดี อ่ะตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมลงไปนะครับมา อ่ะ ใช่ไหมอ๋อยังไม่เอานะครับโอเค มาตรงนี้เลย ใครใครคนไหนดีครับท่านไหนอีกไม่ต้องแย่งกันก็น่าจะทั้งคน เอานี้ดีกว่า ผมขอเป็นพี่ท่านนี้ เอาละพี่อะไรพี่เจนลองฟังนะครับ ชื่ออะไรครับผม อยู่นี่นะขอโทษนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวรอนะรอคุณพี่ชื่ออะไรครับ น้องกี้ขอเรียกน้องแหละไม่ใช่พี่หรอกน้องกี้เออน้องกี้เคยร้องทำไมปกติเป็นคนร้องเพลง ไม่เท่าไหร่ ดูสินะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าร้องได้หรือเปล่านะครับแต่ของแบบนี้มันต้องลองทุกคนมันต้องสร้างมีดีกันอยู่แล้ว นี่พร้อมไหม โอเคยังไงก็ได้น้ำลายอย่าให้โดนพี่ด้านหน้านะครับ
ครับ
อ่ะพร้อมนะซ่ามีดีหนึ่งสองสาม ครับพี่ชาย ซ่ามีดี อย่างนี้เรียกว่าการฟังอ่ะ
เป็นอีกแขนงหนึ่ง
เป็นแขนงหมูกรอบอะสิ
เป็นแขนงหมูกรอบ
อ่ะเชิญบนทีครับซี่เลยครับขอเสียงให้กับน้องกี้ด้วย โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นนั่งข้างดีกว่านะครับ โอเค เชิญเลยครับน้องกี้ มาเลยด้านนี้เลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะโชว์ความซ่ามีดีกันไปเรียบร้อย ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับทั้งทีม import แล้วก็คุณกี้ด้วยนะร่วมสนุกกันแบบขำๆนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผม เรียบร้อยขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องกี้อีกครั้งหนึ่งครับ แหมเป็นไง
สุดยอด
ผมว่าเด็กยุคนี้เนี่ยคุณทำไปเล่นไม่ได้นะ
ครับ
ความสามารถรอบด้านมากนี่ว่าซ่าแล้วผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขยับดีกรีความซ่ามีดีอีกสัก step หนึ่งดีกว่าเพราะว่าเขาบอกวันนี้พวกคุณไม่ได้มาแค่สองคน
ครับ
คุณ
มีพี่ๆน้องๆมาด้วย
นี่ไงพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่านะครับกับเรา Music Creator นะอ่าพิเศษแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ Paper Plane เดินไปทางข้างหน้าบ้างก่อนดีกว่าแล้วก็ยังอยู่กับเราเพราะยังมีโชว์พิเศษนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ Paper Plane เดี๋ยวเจอกันครับเจอครับ นี่นะที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่แค่มาแต่เจมีไนน์วันนี้เรามี music creator นะครับมาอยู่กับเราด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือ music creator เหล่านี้เนี่ยจะมาโชว์นะครับความซ่ามีดีในแบบของตัวเขาเอง ซึ่งก่อนที่จะไปเจอวันนี้ย้ำมาอีกทีเผื่อว่าโอเคว่าบางคนเพิ่งมาร่วมงานกับเรานะครับวันนี้งานของเราเนี่ยเดี๋ยวจบงานสามารถไปลองชิมได้โออิชิชาคูลล์ซ่านะครับรับรองเลยว่าอร่อยทั้งสองรสชาติแน่นอนนะครับและยังมีรสนะครับ honey lemon อันนี้สดชื่นแน่นอนทาน